สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดก สำหรับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆไปเดินตลาดเล่นๆชิวๆเพลินๆนะครับ กับตลาดบางคูลัดนะครับเพื่อนๆตลาดบางคูลัดก็เป็นตลาดเก่าแก่นะครับเพื่อนๆและสำหรับวันนี้นะครับผมมาเดินเป็นตลาดนัดวันเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อนๆร้านของกินของใช้ ต่างๆก็จะมีเยอะนะครับเพื่อนๆและ ด้านหลังก็จะเป็นที่จอดรถนะครับสามารถจอดรถได้นะครับเพื่อนๆประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คันนะครับ นี่ครับของใช้ต่างๆนะครับแล้วก็พวกผลไม้ ชาวบ้านเขาจะตัดมาขายกันนะครับในวันนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับอันนี้ก็เป็นเสื้อผ้า ราคาไม่เกินร้อยนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศแบบดีมากๆนะครับและที่ทางต่างๆเนี่ยสะอาดนะครับเพื่อนๆแล้วก็กว้างเดินสะดวกสบายเลยครับ นี่ครับ เดินเล่นชิวๆเพลินๆนะครับ ก็ทั้งลูกค้านะครับที่มาจับจ่ายใช้สอยนะครับแล้วก็ ผู้ขายนะครับเยอะแยะครับเพื่อนๆ ร้านค้าส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นชาวบ้านเนี่ยแหละครับเพื่อนๆมาตั้งร้านขายกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ สายกินสายแดกนะครับตลาดนี้เพียบ ร้านเด็ดร้านดังเยอะแยะนะครับเพื่อนๆนี่ครับอันนี้ก็เป็นข้าวโพดต้มนะครับของเมนูโปรดผมเลยนะครับข้าวโพดต้ม สี่ฝักยี่สิบห้าบาท มีขนาดสามฝักสี่ฝักและห้าฝักนะครับก็สามารถเลือกได้ ข้าวโพดก็จะเป็นแบบข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับบางวันก็มีข้าวโพดหวานนะครับเพื่อนๆนี่ส่วนเมนูโปรดผมเลยนะครับร้านนี้นี่เช้าๆหนาวๆแบบนี้นะเย็นๆแบบนี้นะครับ กินกล้วยหักมุกปิ้งนะครับร้านนี้ยังเป็นแบบดั้งเดิม original เลยครับเพื่อนๆย่างด้วยเตาถ่านแบบนี้ หอมจริงๆนะครับ สำหรับกล้วยปิ้งแบบนี้ปัจจุบันก็หาทานยากแล้วนะครับเพื่อนๆมันอร่อยดีนะครับมีประโยชน์ด้วย
เดินนำหน้าเลย
อันนี้ก็จะเป็นถั่วแระนะครับเพื่อนๆแบบนี้ก็หาทานยากนะครับกำละสิบบาทครับ กำใหญ่ด้วยนะ นี่ครับชมบรรยากาศเก่าๆนะครับบ้านเรือนริมคลองนะครับเพื่อนๆก็จะสวยๆ เนี่ยครับ นี่นะครับเขาถึงได้เรียกว่าคลองบางคูลัดนะครับคลองนี้ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นตลาดนะครับเพื่อนๆ ตรงนั้นแหละครับเป็นเหมือนฟู้ดคอร์ทนะครับก็จะมีของกินของอร่อยเพียบเลยเดี๋ยวเราไปลุยกันครับว่า มันจะมีอะไรบ้าง นี่บรรยากาศดีมากๆเลยครับเพื่อนๆ สำหรับผมนะครับเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับมันรู้สึก อบอุ่นนะครับเพื่อนๆมันรู้สึกดีครับ หรือว่าคนเรานะมันมีความผูกพันกับ ริมน้ำแบบนี้นะเห็นแล้วมันรู้สึกดีอ่ะ แล้วก็แบบอยากจะมีบ้านแบบนี้นะความฝันของผมเลยนะ มีบ้านริมคลองริมแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับอันนี้เป็นตลาดนะครับเดี๋ยวเราไปเดินกัน ตลาดใหญ่นะครับก็จะมีตั้งแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีตั้งแต่ซอยนี้นะครับซอยศาลเจ้าเนี่ย ยาวไปซอยตลาดบางคูลัดเลยครับเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตรงนี้ทะลุเข้าไปนะครับเพื่อนๆ มันก็จะวนไปออกฝั่งตลาดบางคูลัด ถ้าเป็นตลาดบางคูลัดเนี่ยเขาจะมีขายทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย นี่ครับเราก็เดินไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆชมบรรยากาศเก่าๆได้อรรถรสมาก ฟินสุดๆไปเลยนะครับนี่ครับก็ ชาวบ้านสมัยก่อนนะครับชาวบ้านส่วนใหญ่เขาจะมานั่งคุยกันนะครับในตลาดนี้นะครับเพื่อนๆขายไปคุยไปโอ้โหมันอบอุ่นครับ อันนี้ก็เป็นโซนที่ เป็นโซนนั่งร้านอาหารริมน้ำนะครับเพื่อนๆก็จะมีร้านนี้นะครับร้านเด็ดก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านนะครับร้านแปะ เป๋นะครับร้านนี้ก็มีอายุมายาวนานนะครับสังเกตได้จาก คนทำนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะมีร้านน้ำตกส้มตำไก่ทอดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งร้านนะครับข้าวขาหมูนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นร้านประจำตลาดเหมือนกันนะครับ นี่ครับมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนแปะเป๋นะครับเพื่อนๆดูครับ คลาสสิกสุดๆแค่เห็นก็รู้เลยว่าอร่อยและที่สำคัญร้านนี้ถูกมากๆราคาเริ่มต้นอยู่ที่สามสิบบาทพิเศษสี่สิบบาท อิ่มแน่นๆจุกๆกันไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่ดูจาก การันตีนะครับจากคนลวกก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับเพื่อนๆดูครับอายุน่าจะมีแปดสิบขึ้นนะครับแกแข็งแรงมากๆแกทำเองนะแกลวกเองทำเอง แล้วก็ระหว่างรอนะครับ เราก็มาสั่งโอเลี้ยงแบบ original คลาสสิกชงสดๆใหม่ๆแบบนี้นะครับ หวานมันหอมอร่อย และสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวแปะเป๋นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรเก่าแก่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวต้มยำเย็นตาโฟ ผมเคยมารีวิวแล้วนะครับ ลองไปย้อนดูกันได้นะครับ ดูคิวนะครับเพื่อนๆยาวมาก สิบกว่าคิวนะครับ สำหรับร้านนี้นะครับ เราต้องต่อคิวนะครับเพื่อนๆ และรอรับอาหารไปเอง จ่ายตังค์เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไปนั่งทาน เนี่ยครับ บรรยากาศริมคลองกับอาหารอร่อยๆนะครับ นี่ครับ เราต้องต่อคิวแบบนี้นะครับ แล้วก็สั่ง แล้วก็รับอาหารไปนั่งทานนะครับ ยิ่งตัวก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะอย่างเด็ดครับเพื่อนๆ เครื่องจะเป็นแบบหมูสับฟูๆนะครับ แล้วก็เครื่องแน่นๆเลย ราคาถูกอิ่มอร่อยจุใจด้วยครับ นี่ครับบรรยากาศในตลาดนะครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ ขายเยอะมากนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นของใช้นะครับ นี่ร้านด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นร้านข้าวแกงนะครับ สูตรโบราณนะครับนี่ครับ เดินไปเรื่อยๆก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอีกร้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ของกินตลาดนี้อร่อยทุกร้านนะครับ เพราะว่าเป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านที่เขาขายกันมานานแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ผักผลไม้ตลาดนี้คือถูกมากๆ นี่ครับ สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับเพื่อนๆ ต้มยำอย่างเด็ด หอมมะนาวสดนี่ครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ เดินแล้วมันเพลินจริงๆครับ นี่ครับ ร้านข้าวแกงโบราณนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ พะโล้เคี่ยวนะครับ มัสมั่นแบบนุ่มๆ แล้วก็ตัวพริกแกงหอมมากๆ นี่ครับเพื่อนๆ ชิลๆเลย คนเยอะมากๆ โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านนี่แหละครับ ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับ มาเดินเล่นมาคุยกันนะครับ นี่ครับ มีร้านเด็ดร้านอร่อยเยอะแยะ และที่สำคัญนะครับ ได้อรรถรส ได้รสชาติแบบ original นะครับเพื่อนๆ มาอีกหนึ่งร้านโปรดผมเลยนะครับ นี่ร้านนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ เมนูไข่นกกระทาทอดเป็นไข่ดาวฟูๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไก่ทอดเกี๊ยวทอดนะครับ ร้านนี้ นี่ครับ สั่งตัวไข่นกกระทาหนึ่งกล่องนะครับ ผมชอบร้านนี้ไข่นกกระทาเขาทอดแบบฟูๆเหมือนไข่ดาวเลยครับ ขยันทำนะครับ กล่องหนึ่งก็ ยี่สิบห้า บาทแค่นั้นเอง นี่แล้วก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดหม้อดินนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านเก่าแก่เลยนะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้คือเป็ดเนื้อนุ่มนะครับ แล้วก็น้ำซุปหอมมากๆ และก็ตัวหนังนะครับหนึบๆหนับๆและที่สำคัญราคาคือไม่แพงด้วยนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนและด้านนอกด้านหน้าตลาดนะครับ ก็จะมีของขายอยู่สองฝั่งทางเลย ของอร่อยเยอะมากๆครับเพื่อนๆ รีวิว ไม่หมดแน่นอนนะครับวันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาทานกับร้านข้าวมันไก่อีกหนึ่งร้านนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี้ก็จะมีข้าวมันไก่นะครับ แล้วก็ข้าวหมูแดง ต้มเลือดหมู ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูทอดนะครับเพื่อนๆ นี่ครับหิวแล้ว เรามาลุยกันกับ ไข่นกกระทาเมื่อกี้ที่เราซื้อมาครับเพื่อนๆนี่น่าทานไหม ก็ระหว่างรอข้าวมันไก่ เราก็เล่นไข่นกกระทาทอดไปก่อนนะครับ ดูครับเขาทอดได้ดีมากๆนะครับเพื่อนๆ มันจะฟูๆแบบนี้ครับ ขอบมันจะกรอบๆนะครับ ตัวไข่แดงก็มันๆ ไข่นกกระทามันจะมีความมันนะครับ กว่าตัวไข่ ไก่นะครับเพื่อนๆ เนี่ย โรยพริกไทยมาแบบฉ่ำๆนะครับ แล้วก็ราดซอสมาฉ่ำๆ เมนูโปรดผมเลยครับตัวนี้ แต่ทานเยอะก็ไม่ดีนะครับ ทานบ่อยก็ไม่ดีนะครับ ตัวไข่นกกระทามันจะมีคอเลสเตอรอลเยอะกว่าตัวไข่ไก่นะครับ กรอบอร่อย และที่สำคัญคือมันมัน ดีจริงๆครับเพื่อนๆ ลองทานกันดูนะครับ มาแล้วครับ ข้าวมันไก่ของผมนะครับ สำหรับจานนี้นะครับ ก็เป็นเนื้อน่องนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้นะครับ เป็นรสชาติแบบคลาสสิกมากๆ ข้าวมันมีความหอมร่วนซุยนะครับ และไก่เนี่ยแกต้มได้แบบ นุ่ม เนื้อนุ่มๆนะครับ ฉ่ำๆเลยครับ ร้านนี้นะครับก็จะอยู่หน้าตลาดนะครับ หน้าปากซอยเลยนะครับเพื่อนๆ ร้านข้าวมันไก่บางคูรัดนะครับ ร้านนี้แกขายมายาวนานนะครับ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นร้านอร่อยร้านเด็ดสำหรับผมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพามาทานกับร้านแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นร้านอร่อยร้านเด็ดนะครับ ถูกอร่อยสะใจและให้เยอะมากๆนะครับ กับร้านที่ เป็นมหาชนนะครับ เพื่อนๆขวัญใจมหาชนชาวบ้านแถวนั้นนะครับ เขารู้กันนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะพามาแนวนี้แหละครับเพื่อนๆ สำหรับจานนี้นะครับก็พิเศษนะครับ สี่สิบ บาท ดูข้าวฟูๆนะครับเพื่อนๆ และน้ำจิ้มดูครับ เราจะโรยพริก กับขิงไว้ด้านบนนะครับ เราก็ ผมชอบทานเผ็ดอยู่แล้วผมก็ช้อนแต่ตัวพริกขิงนะครับ น้ำจิ้มนะครับก็จะเป็นสูตรเต้าเจี้ยวนะครับ แบบเข้มๆข้นมากๆดูครับเพื่อนๆนี่ครับเต้าเจี้ยวนะครับเขาเอาไปบดนะครับ มันมีความมันๆเค็มๆนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ ลงไปนะครับเพื่อนๆปรุงรส นี่ครับ คำแรกนะครับ ก็เน้นๆกันไปเลยครับ นี่ไก่ก็สับมาหนาๆเลยนะครับเพื่อนๆ ชิ้นหนาๆแล้วมันนุ่มมาก พอกัดเข้าไปเคี้ยวเข้าไปเนี่ย ฉ่ำนะครับ ความฉ่ำของไก่เนี่ย ออกมาซึม ออกมา เข้ากันนะครับ กับรสชาติของน้ำจิ้ม อร่อยสุดฟินไปเลยนะครับเพื่อนๆ ดูตัวข้าวนะครับเพื่อนๆนี่ดูครับ ข้าวหอม ร่วนซุยนะครับเพื่อนๆ ได้อรรถรสในการทานมากๆเลยครับสำหรับข้าวมันไก่นะครับ ก็จะมีข้าวนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับร่วนซุยนะครับเพื่อนๆและตัวน้ำจิ้ม ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องมีความหวานมันเค็มครบรสนะครับ แล้วก็ ปรุง เพิ่มความแซ่บนะครับ ความมันความเผ็ดด้วยตัวพริกนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้ใช้พริกขี้หนูโอ้ สะใจมากๆครับ แล้วก็ตัวขิง เพิ่มความเผ็ดร้อน ครบเครื่องมากๆนะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยนะครับ เพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ คงต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ